เจ้าของทุกคนน่ะทำใจไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะว่า เรากำลังเอาชีวิตหมาเรามาเสี่ยงแต่เราเลือก ที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้เพื่อสังคม ตอนนี้ซิมบ้าอายุ3 ขวบนะคะเขามาอยู่กับแนทได้ประมาณ2 ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสาเหตุที่ได้พี่บ้ามาเนี่ยเชื่อไหมว่าพี่บ้าเขาผ่านเจ้าของมาแล้วทั้งหมด4 คนหรือ5 คนนี่แหละ เจ้าของคนแรกของพี่บ้านะคะเป็น ก็จะคนไทยละมั้งเขาเอาพี่บ้าไปเลี้ยงแล้วตามสไตล์โกลเด้นอ่ะคือเขาเล่นแรงเนาะเจ้าของคนแรกก็เลยเหมือนเลี้ยงไม่ไหวนั่นแหละแล้วก็เลยส่งต่อให้เจ้าของคนที่สองเจ้าของคนที่สองเอาเขามาเลี้ยงเหมือนเจ้าของมีอุบัติเหตุหรืออะไรบางอย่างเนี่ยค่ะทำให้นั่งวีลแชร์พอนั่งวีลแชร์ปุ๊บเขาไม่สามารถที่จะ พาหมาไปทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้สุดท้ายพี่บ้าเลยใช้ชีวิตช่วงนั้นเนี่ยอยู่กับการถูกล่ามโซ่พอตอนเขาถูกล่ามมาเยอะเจ้าของคนที่สองเขาก็รู้สึกไม่ดีเว้ยเขาก็เลยยกหมาตัวเนี้ยให้กับมูลนิธินั่นก็ชื่อAnimal Army Foundation นะคะทีเนี้ยทางเนี้ยเขาก็เลยส่งต่อมาให้ทางไทย RDA หรือว่า ทีมกู้ภัยที่แนทสังกัดอยู่นะคะเพื่อให้ช่วยเอาไป ฝึกไปทำกู้ภัยหรือหาบ้านใหม่ให้มันอะไรเงี้ยซูคุณซูเจ้าของซาฮารานะคะคนที่แนทถ่ายวิดีโอเรื่องรองเท้าหมาด้วยเมื่อวานเขาก็เลยแนะนำว่า แนทเลี้ยงไหมเอาไป foster เอาแค่มาเลี้ยงเฉยๆยังไม่ต้องรับเป็นลูกบุญธรรมเราก็เลยเอาเขามาตอนนั้นนะตั้งปณิธานแล้วว่าฉันจะไม่เลี้ยงโกลเด้นอดไม่ได้สุดท้ายก็รับมันมาเลี้ยง ตอนที่เราแก้ปัญหาเรื่องพฤติกรรมเขาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นน่ะมั่นใจแล้วว่าพี่บ้ายังไม่พร้อมที่จะลงฝึกการใช้งานใดๆทั้งนั้นนะคะพฤติกรรมเขายังไม่นิ่งเขายังไม่มีสมาธิเขายังวุ่นวาย ปัญญาอ่อนในตัวของมันมากอะแล้วเรามีเวลาในการฝึกเขาแค่4 อาทิตย์จนกว่าจะถึงวันสอบเนาะ พอถึง ช่วงใกล้ๆจะถึงวันสอบอ่ะ ดันเกิดแผ่นดินไหวที่ตุรกีใช่แผ่นดินไหวที่ตุรกีทำให้ทั้งทีมอ่ะต้องเดินทางไปที่ตุรกีเพื่อไป ช่วยค้นหาผู้ประสบภัยทำให้การสอบเราล่ม นะแต่ตอนนั้นน่ะ4 อาทิตย์ที่มีอยู่อ่ะมีเวลาทั้งต้องหาเวลามาปรับพฤติกรรมมันแล้วต้องฝึกซ้อมมันเพื่อที่ให้พร้อมกระสอบเป็นอะไรที่เป็น4 อาทิตย์ที่วุ่นวายและท้าทายชีวิตการเป็นครูฝึกหมาตลอด9 ปีที่ทำงานมา จำได้เลยวันแรก 2-3 วันแรกที่ฝึกพี่บ้าเรียกกลับมาใส่สายจูงยาวให้มัน แล้ว มันวิ่งอีท่าไหนไม่รู้สายจูงพันขา เสร็จแล้วสายจูงก็ลูดขาเนี่ยไปเลยเว้ย แผลตอนนี้ก็ยังเป็นคงเป็นแผลเป็นอยู่นะฮะอันนี้เป็นวีรกรรมพี่บ้าอีกหนึ่งภัยที่พี่บ้าสร้างให้ตัวพี่บ้าเองนะฮะ ทีเนี้ย สถานการณ์ตอนนั้นน่ะคือพี่บ้าต้องเข้าไปหาผู้สูญหายในป่าสถานการณ์นะไม่ใช่เรื่องจริงนะ <laughs> เสร็จ ผู้สูญหายอ่ะซ่อนอยู่ในป่าที่ต้องเลยไอแอ่งน้ำนี้ไปแอ่งน้ำแบบแอ่งน้ำแค่เท่าตัวมันอ่ะอยู่ตรงกลางถนนแค่นั้นเองพี่บ้านเดินอ้อมได้พี่บ้านไม่จำเป็นต้องเดินลงน้ำพี่บ้านสามารถเดินอีกเส้นหนึ่งได้นึกออกไหม ปล่อยพี่บ้าไป พี่บ้าก็วิ่งเข้าไปแบบด้วยความตั้งใจในการทำงานแต่พอพี่บ้าเห็นแอ่งน้ำพี่บ้าก็มองแอ่งน้ำเว้ย แล้วพี่บ้าก็มองหน้าเราแล้วพี่บ้าก็มองแอ่งน้ำแล้วก็หันมามองหน้าเราอีก แนทที่สบตาพี่บ้าอยู่คือส่ายหัวแบบมึงอย่า มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า แล้วทุกครั้งที่พูดอย่าคือพี่บ้าจะค่อยๆทีละหนึ่งก้าวทีละหนึ่งก้าวไปแล้วนะลงแล้วนะแล้วก็ลงไปนั่งเว้ยลงไปนอนอยู่ในแอ่งเลยไปกลิ้งอยู่ในโคลนตรงนั้น จนสุดท้ายด่ามันไปรอบนึงมาถึงแบบอ่ะทำงานก็ได้แหมอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดเมื่อต้นปีเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ย พี่บ้าสอบค้นหาในป่าเลเวล B คือเลเวลแบบเลเวลเริ่มต้นเลยง่ายๆเลย ทีเนี้ยเป้าหมายเป้าอ่ะหรือเหยื่อเนี่ยนอนอยู่ที่พื้น มีหญ้ามีใบไม้คลุมอยู่ นอนอยู่ เราก็ส่งพี่บ้าเข้าไปค้นหา พี่บ้าพอไปถึงเป้าปุ๊บ เราก็เอ๊ะทำไมบ้ามันไม่เห่าวะเราก็เลยยกมือบอกกรรมการว่าฉันว่าหมาฉันเจอแล้วแหละแต่มันไม่เห่าขอเข้าไปเช็คขอเข้าไปตรวจสอบกรรมการก็โอเคเชิญพอเดินเข้าไปเว้ยสาเหตุที่พี่บ้าไม่เห่าเนี่ยเพราะว่าพี่บ้าแม่งกลิ้งทับเหยื่ออยู่กรรมการเห็นกรรมการก็หัวเราะ ตอนเนี้ย เขาสามารถที่จะลงงานค้นหาผู้ประสบภัย เจ้าของทุกคนน่ะทำใจไว้ครึ่งหนึ่งแล้วนะว่า เรากำลังเอาชีวิตหมาเรามาเสี่ยงเหมือนที่เรากำลังเอาชีวิตเราเนี่ยมาเสี่ยง นึกออกปะคะ ทุกคนรักหมา ไม่มีใครอยากทำร้ายหมาเนาะแต่เราเลือก ที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้เพื่อสังคม